สวัสดีจ้า วันนี้แม่น้องกานต์พามากิน ตำถั่ว กับทอดมันกับไก่ทอดนะจ๊ะ นี่อยากกินแซ่บๆจ้า วันนี้กินกันสองคนนะคะ อีกคนนึงไม่ออกสื่อจ้ะ น้องอ้วนๆกลมๆมาจ้ะ ไม่ออกสื่อ แต่ก็จะเห็นมืออยู่จ้ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ลุยกันเลย มีขนมจีนด้วยจ้ะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวปุ้นด้วยกันจ้า บ่เห็นแบบนี้นานแล้วจ้ะ นี่ตำถั่วจ้ะ ตำถั่วขนมจีน นี่จ้ะ มาเด้อจ้า คุยกันมือละเล็กมือละน้อยเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ <laughs> กินข้าวเป็นหมู่กันจ้ะ อร่อย เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
อร่อยเก่ง
หวานหอม แต่ก็เผ็ดอยู่
เผ็ดวันนี้เผ็ด
เผ็ดของพริกอะ
อยากกินเผ็ดๆ ทอดมันอย่างเนี่ย
ไก่อร่อย อร่อยมาก ตำถั่ว
ตำถั่วเผ็ดอยู่จ้ามื้อนี้ เผ็ดสุสาสุสา <laughs> มาเลยจ้า มากินด้วยกันจ้า แซ่บๆจ้ะ แซ่บๆ เผ็ดไหมอะ เผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่เท่าไหร่
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยแซ่บแซ่บ <laughs> ใส่มือเด้อจ้ะมื้อนี้แซ่บ เผ็ดจ้ะเผ็ด เผ็ดคักมื้อนี้ มีไก่ทอดแก้เผ็ดอยู่จ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเถอะจ้ะเด้อ ยังมันเบิดจ้ะเดี๋ยวกินต่อจ้ะแต่แสบมื้อนี้จ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแสบ <laughs> ขอจบ คลิปแค่นี้กันเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะผู้ใดเข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ